สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มีแอปพลิเคชันดีๆมาแนะนำค่ะนั่นก็คือแอปพลิเคชัน BA Shop นั่นเองค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงการใช้งานของตัวแอปนี้นะคะว่าสามารถใช้งานได้อย่างไรบ้างหรือว่ามีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจก็ติดตามกันได้เลยค่ะ หลายคนอาจจะเคยประสบปัญหาที่ว่าไปสถานที่สถานที่หนึ่งซื้อของฝากของที่ระลึกกลับมา แล้วเรานั้นดันติดใจสิ่งของนั้น แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเดินทางไปซื้อได้อีกแล้ว มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เราสร้างแอปพลิเคชัน BA Shop ขึ้นมาเพื่อที่จะนำเสนอขายสินค้าของที่ระลึกคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เพื่อให้ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยของเรานะคะ สามารถที่จะจัดส่งผ่านทางไปรษณีย์ได้ หรือใครสะดวกที่จะมารับที่ตึกก็สามารถมารับได้เช่นกันค่ะ ล่าสุดนะคะเราก็มีการจัดส่งที่ เปิดให้พรีออเดอร์แล้วก็รับสินค้าที่หน้างานคอนเสิร์ตลำไยไหทองคำในวันที่ 19 ตุลาคม 2567 นี้ค่ะ เราก็จะไปดูตัวแอปนะคะว่า สามารถใช้งานได้อย่างไรบ้าง เข้ามาหน้าแรกนะคะก็จะเป็นหน้าหลักค่ะ หน้าหลักนะคะก็จะมีประกาศข่าวสารของคณะบริหารธุรกิจนะคะ แล้วก็จะมีสินค้าแนะนำค่ะ ต่อไปจะเป็นหน้าสินค้า นี่ก็คือสินค้าทั้งหมดของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ร่มพับ เสื้อคอกลม เสื้อโปโลสีฤดู กิฟต์เซ็ตกระติก กับแก้วน้ำ แก้วมัก กระเป๋าผ้าแคนวาส แก้วเก็บความเย็น กระเป๋าหูรูด ต่อไปก็จะเป็นหน้าแชทค่ะ หน้าแชทนะคะก็สามารถพูดคุยกับแอดมินสอบถามได้เลยค่ะว่ามีสินค้าตัวนี้ไหม หรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดต่างๆก็สามารถสอบถามได้เช่นกันค่ะ หน้าการแจ้งเตือนค่ะ ก็จะแจ้งเตือน เพิ่มเติมจากหน้าข่าวสารนะคะ ที่มีรายละเอียดมากขึ้น หน้าฉันก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์หรือว่าหน้าข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ก็จะสามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้ค่ะ เราจะไป ลองเลือกดูสินค้าเลือกซื้อนะคะ ตัวแรกที่เราสนใจอย่าง ตัวหนูสนใจเสื้อคอกลมสีกลม เราก็จะซื้อไป ฝากคุณพ่อเป็นไซส์ชาย 2XL นะคะ แล้วก็กดเพิ่มลงตะกร้าได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ สนใจกระเป๋าผ้าแคนวาสไปให้คุณแม่ แล้วก็กดเพิ่มลงตะกร้าได้เลยค่ะ ก็จะมาที่หน้ารถเข็นนะคะ เราจะเลือกสินค้า2ชิ้นนี้ กดชำระเงินค่ะ หน้าทำการสั่งซื้อนะคะ ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่การจัดส่ง รายการสั่งซื้อ ตัวเลือกการจัดส่งนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยค่ะว่าเราจะเลือกรับเองหรือว่าจัดส่งโดยไปรษณีย์นะคะ อันนี้เราจะเลือกเป็นรับที่หน้างานคอนเสิร์ตไปเลยค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นข้อมูลการชำระเงินของเรา เราก็กดสั่งสินค้าก็จะมาที่หน้าชำระเงินค่ะ ก็จะบอกข้อมูลการชำระเงินแล้วก็ช่องทางการชำระเงินนะคะ แล้วก็กดตรวจสอบการชำระเงินค่ะ ระหว่างนี้เราก็ไปจ่ายผ่านแอปธนาคารได้เลยค่ะ เมื่อตรวจสอบการสั่งซื้อเสร็จแล้วก็จะขึ้นว่าการสั่งซื้อสำเร็จนะคะ แล้วก็จะกลับมาที่หน้าหลัก พอกลับมาหน้าหลักเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะไปดูการสั่งซื้อของเราที่หน้าฉันค่ะ แล้วก็สินค้าที่ต้องได้รับนะคะ ก็จะขึ้นคำสั่งซื้อของคุณค่ะ ก็จะมีข้อมูลการสั่งซื้อของเรา แล้วก็หมายเลขคำสั่งซื้ออยู่ตรงที่มุมขวาค่ะ แล้วก็สามารถเอาหมายเลขนี้หรือว่าตัวหน้าจอนี้นะคะ ไปยื่นให้พนักงานได้เลยค่ะ ตัวแอปก็มีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ